นางเอกดังมาส่งอ๋อมครั้งสุดท้ายพร้อมเผยความในใจแบบนี้ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพระเอกหนุ่มชื่อดังอ๋อมอรรคพันธ์ล่าสุดได้เสียชีวิตลงแล้วท่ามกลางความเสียใจของแฟนคลับเพื่อนๆโดยเฉพาะครอบครัว และล่าสุดทางด้านของเชียร์ ฑิฆัมพรก็ได้เดินทางมาส่งพี่เป็นครั้งสุดท้ายพร้อมระบุว่ายังรู้สึกใจหายจริงๆตั้งใจมาส่งนะคะพี่หลับให้สบายที่สุดไม่ต้องเจ็บไม่ปวดแล้วนะคะพี่อ๋อมค่ะก็เป็นคำในใจจากเชียร์ ฑิฆัมพรนะคะที่มาส่งอ๋อมอรรคพันธ์ในเวลานี้เรียกว่าไม่มีใครแล้วที่ไม่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของอ๋อมอรรคพันธ์ที่จากไปอย่างกระทันหันด้วยโรคมะเร็งนะคะและหนึ่งในนั้นก็คือเชียร์ ฑิฆัมพรที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับครอบครัวและและส่งดวงวิญญาณของอ๋อมอรรคพันธ์ไปสู่ภูมิภพที่ดีถือเป็นข่าวเศร้าและการสูญเสียที่หลายๆคนยังทำใจไม่ได้กันเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ